ปีนี้คริสตศักราช 2025 และพุทธศักราช 2568 มันเป็นยุคสมัยใหม่ บ่แม่นยุคไดโนเสาร์เด้ครับพี่น้อง ยุคไดโนเสาร์เนี่ยมันถืกอุกกาบาตนี่ตุยไปเบิดแล้วครับพี่น้อง ยุคนี้เป็นยุคที่คนมีความคิด มีความอ่าน เป็นยุคสมัยใหม่ ข่อยก็นึกว่ามันตุยเบิดแล้ว ซุมพวกหมู่นี้ครับ พวกที่มักดูถูกคนอื่น พวกที่มักบูลลี่คนอื่น มาเว้าให้เขาว่า กระเทยทั้งค่ายนะ มักแขวะคนอื่น ค่ายอุบาทว์ พวกหมู่นี้ครับ มันบ่มีคำว่าจิตใจที่แบบว่า เขาเอิ้นว่าจั่งใดล่ะ จิตใจที่แบบเปิดกว้าง จิตใจคับแคบ มึงบ่ต้องมาบอกข้างในตู้ดอกว่ากระเทยทั้งค่าย ของมึงนี่ก็พอปานกันนะ ของมึงนี่ก็พอปานกัน ก็สิมีแต่นักดนตรีหั่นล่ะ ที่เป็นผู้ชาย นอกนั้นก็กรี๊ดกราดกรี๊ดกราดคือกัน โอ้ยนะ กูสิบอกให้ มันว่าจั่งใดวะติ กระเทยทั้งค่าย ตั้งแต่เจ้าของยันขี้ข้า สอดอ หมาทุกตัว พี่น้อง พวกหมู่นี้นะครับ อยากอยู่ใกล้ๆ เลยเนาะครับนะ ข่อยสิฝ่ามือใส่หม่องฟังลำมันน่ะ จักบาท 2 บาทเนี่ย ข่อยสิฝ่ามือใส่หม่องฟังลำมันน่ะ พะลาเข้าไปจักหน่อยหนึ่งนะพี่น้อง คือสิวิ่งกันเนาะ เพลงแขวะคนอื่นไม่สนับสนุน บ่สนับสนุนก็แล้วแต่คนพ่อคนแม่มึงแล้ว กูบ่ได้บอกให้คนพ่อคนแม่มึงมาสนับสนุนพวกไอ้ตู่เด้ล่ะ ไอ้ตู่ก็เอาแต่คนที่สนับสนุนเท่านั้นเด้ล่ะ แม่นบ่ครับพี่น้อง อีหยังบ่สนับสนุนก็เรื่องของพวกมึงนะ คนที่สนับสนุนเยอะแยะ มึงไปสนับสนุนคนของพวกมึงนั่นไป ให้มันถึงยอด ให้มันถึงล้านวิวสักเพลงหน่อย กูถามหน่อยว่า เมื่อไหร่มันจะถึงล้านวิวแต่ละเพลงของพวกมึงอะนะ เย้ว แหม มาดิ แล้วก็มาอีกหยังก็ ค่ายเพลง ค่ายอุบงอุบาทว์ไปจั่งซั่นน่ะ เบิ่งดูเว้าแหมพี่น้อง ของสูดีเลิศประเสริฐศรี อันวงที่คุณสูเชียร์อยู่หั่นน่ะ ดีเลิศประเสริฐศรี ป๊าด สีสอดแจ้ง มาตั้งกันหลายปีบ่ ของสูนี่โว้นะ มีอันเดียว มีแต่แนวเดียว มักหลายพวกสูน่ะ กูก็มีคือกัน พลังบวกกูน่ะ เอาบ่ มาหากูบ่ มันปีใดแล้ว พุทธศักราชเท่าใดแล้ว คริสตศักราชเท่าใดแล้ว มึงอยู่บ่ได้ บ่ได้อยู่จนไอ้โลกไอ้แตกดอก มึงตุยแล้วตุยอีก โลกมันก็ต้องเปลี่ยนไป ทัศนคติค่าความคิดความอ่านเดิมๆนี่ถิ่มไปได้แล้ว นะ คนพ่อคนแม่สูบ่ได้สอนติ ครูบาอาจารย์บ่ได้สอนวะ ออกมาก็ออกมาสู่โลกภายนอกแล้วบ่ได้มีการอบรมสั่งสอน เห็นผู้นั้นบ่ดี เห็นผู้นี้บ่ดีเลยติสูน่ะ ป๊าดโธ่ นะ เขาเป็นแบบนี้ กระตุ้งกระติ้งแบบนี้ หรือว่าเขาเป็นอิหยังล่ะ เป็นไอ้กระเทยทั้งค่าย และเขามีเงิน มีเงินซื้อบ้าน มีเงินซื้อรถ มีเงิน มีเงินเก็บ มีเงินกิน เหลือกิน เหลือเก็บ เหลือใช้ แต่ละคนน่ะนะ เขาได้เงิน เขาเฮ็ดงาน เขาสบาย มึงแหละ มาพิมพ์แยกๆๆๆจังซี่นี่ ขอเงิน บ่แม่นนั่งขอเงินไอ้อันนี้อยู่บ่ บัตรคนจน หรือว่ารอเงินดิจิตอล เงินหมื่นจากรัฐบาลอยู่ติ กูถามแน่ โอ้ย สภาพของมึงเลย ไปตัดอ้อยไปล่ะ อ้อยกับนี่แล้วเบิดแล้วนี่ตอนนี้ เหลือขุดมันน่ะ ไป รับจ้างขุดมันอยู่ยังมีเวลามาพิมพ์อยู่ติ บอกมึงบ่ได้ดูถูกคนธรรมดา คนรากหญ้านี่พี่น้อง แต่ว่ามันมาดูถูกเขา มาดูถูกคนที่เขาแบบเป็นแบบนี้เนี่ย คนที่เขาแบบว่าทำมาหากิน คนที่เขาเป็นสภาพเพศเป็นอีกแบบหนึ่งอะนะพี่น้อง มาดูถูกเขา ถึงเขาจะเป็นสภาพเพศอีกแบบหนึ่ง แต่เขาก็ทำมาหากินนะ ซีแกรมอย่างเงี้ย มีเงินซื้อรถนะ ต่อเติมบ้านสร้างบ้าน ลีโอนะ ไม่ได้เดือดร้อน มาลัยยังไม่ได้แกะเลยก็มีนะ ก้องวายุ โอ้ย บ่แม่นเว้ย ก้องวายุบ่ได้เป็น ผู้ใดอีก เจนนี่ เจนนี่กะ LGBTQ แม่นบ่ล่ะ ผู้ใดอีกนะ ไล่ไปเลย เขาก็มั่งมีกันสู่ผู้สู่คน แม่นบ่ครับ บ่เห็นว่าเขาทุกข์ยากเนี่ยเหรอ บ่ได้นี่เนี่ยล่ะ และเขาก็บ่ได้งอมืองอตีนเนี่ย เขาเป็นแบบนั้น แต่เขาไม่ได้เป็น เขาไม่ได้งอมืองอเท้านะครับ อย่าสิเอา สอดอของเจ้าของนี่มายัดเยียดให้ผู้อื่นนะ เอาสอดอหมานี่มายัดเยียดให้ผู้อื่นนี่ มันบ่ถูกต้อง เอาไว้คนพ่อคนแม่มึงอะนะ ไว้ลูกให้หลานมึงอะนะ แม่นบ่ครับพี่น้อง สอดอเป็นจังซี่เลยสิมาบอกให้ผู้อื่นเป็นคือเจ้าของ โอ้ย สภาพ เอ้ย เบิ่งดูแหละซุมื้อนี่ กินข้าวกับหยัง บ่แม่นจ้ำแจ่วปลาแดกบอง พลิกไปพลิกมาอยู่ติปลาแดกพุ่นน่ะ หรือกินข้าวโรยเกลืออยู่ตอนนี้น่ะ กูถามแน่ มึงดีกว่าเขาตรงไหน มาดูถูกเขาน่ะ ลูกเต้ามึงก็เป็น กูเบิ่งแล้วอะน่ะ เพลงแขวะคนอื่นไม่สนับสนุน เอ้า มันเป็นเพลง เพลงทุกเพลงแต่งมาจากชีวิตจริงเบิด กูสิบอกให้ เพลงทุกเพลงน่ะ แต่งมาจากชีวิตจริงหมด สิเป็นหยัง กูก็ยังบอก กูยังเคยเว้า ก่อนเพลงนี้สิขึ้นน่ะ บุญแล้ว บุญแล้วสู ได้กูเป็นผัว กูยังเว้าจั่งซี้ เป็นหยัง เขาสิร้องผิดไผล่ะ เพลงแขวะคนอื่นของสูบ่แขวะ นะ ของสูบ่แขวะซะดอก เอ้ย อีหยังก็สองสูน่ะ เจ้าวางแผงไว้ มาโดนปานใด เห็นบ่ ของสูน่ะ บ่แขวะคนอื่น บ่บอกสูนะติ นะ แล้วบอกว่ากระเทยทั้งค่ายนี่ของสู ของสู ไปเบิ่งของสู นะ LGBTQ ทั้งค่ายล่ะ มีแต่นักดนตรีบ่กี่คนล่ะ ปะลอกปอกแป๊กด้วยน่ะ ขนาดบักงิ้วนี่ มึงมั่นใจแต่ว่าเป็นผู้ชายนะ กูถามเนี่ย <laughs> บักงิ้วนี่มึงมั่นใจอยู่ติว่าบักงิ้วมันเป็นผู้ชายน่ะ โด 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 นะ รับให้มันได้ ซุมื้อนี่เขาเบิ่งเงินในกระเป๋าจ้า ผู้ใดสิเป็นจั่งใดเนี่ย ผู้ใดสิเป็นเกย์ เป็นตุ๊ด เป็นกระท่อม เป็นหยังเนี่ย เขาเบิ่งเงินในกระเป๋าจ้า เขาบ่ได้มาเบิ่งสภาพเพศดอกซุมื้อนี่ บ่มีเงินในกระเป๋านี่ มึงสิเป็นอันไหน เป็นแมนทั้งแท่ง เป็นหญิงทั้งแท่งครับ บ่มีประโยชน์ เขาบ่ได้สนใจดอกจ้า คนเฮาซุมื้อเนี่ย บ่มีเงินเขาก็บ่เอิ้นเขากินข้าวเด้อ เขาไล่หนีพร้อม เอ้ย ยายเอ้ย พุ้น วัดพุ้น ไปหาปฏิบัติธรรมไป โอ้ย หรือว่าไปสนับสนุนค่ายของมึงอะน่ะ ไปดันมันครบล้านวิวนั่นไป เฮ้ย ปอบ